ช่วง Specialist สนับสนุนโดย PTT Station เทคโนโลยี Extra Force ในน้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์สูตรใหม่ บริษัท KTN Intertrade จำกัด ผู้นำเข้าอาหารสัตว์จากต่างประเทศ
ช่วงที่พักในวันนี้นะครับ ขอแนะนำสถานที่ใหม่เอี่ยมเพิ่งอยู่ได้เปิดได้2 เดือนเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือเฮือนแก้วมณีนะครับ I am Cottage ก็แปลกดีชื่อก็แปลกนะฮะ
ค่ะ ที่นี่นะคะเราจะมาพักเป็นกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวก็เหมาะเช่นเดียวกันนะคะ เราอยู่กับคุณก้อยซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
ชื่อไงแปลก
เฮือน แก้วมณี
I am Cottage เฮือนแก้วมณีมันผสมกันยังไง
มันต้องเต็มนี่เลยเหรอ
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เป็นวัฒนธรรมไทยทรงดำหรือเขาเรียกว่าลาวโซ่ง
ค่ะ
คำว่า IM เนี่ยก็คือมาจากพ่อกับแม่
อ๋อ
แก้วมณีก็คือเป็นชื่อของคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
เอาเหรอสองคน
คุณพ่อชื่อผู้ใหญ่แก้วส่วนคุณแม่
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อมณี
โอ้ย
อ๋
ก็เลยเป็น
ผสมกันได้
อ
ที่มาใช่ค่ะผสมกัน
ลงตัว
อ๋อ
อย่างลงตัว
พอพูดถึงเฮือนนี้ก็คือสาวเหนือแต่เป็นเหลา
อืม
ใช่
ส่งซะอย่างนั้น
จริงๆใช่ค่ะที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหมู่บ้านลาวโซ่งจะมีวัฒนธรรมไทยทรงดำจะมีวัฒนธรรมเรื่องของการแต่งตัวแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เลี้ยงกุ้ง
อืม อื
ค่ะมาที่นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะเมนูเด็ดเกี่ยวกับกุ้งค่ะ
ม กุ้งน้ำจืด
ใช่
แล้วไปยังไงยังไงถึงได้มาทำที่พักได้ค่ะตรงนี้เห็นบอกเพิ่งเปิดได้2 เดือนเอง
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็คืออย่างที่บอกว่าท่านอยู่ที่นี่แล้วก็ด้วยความที่ท่านอายุมากขึ้นแล้วแล้วเราก็มีที่ของเราเองอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอยากจะกลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่เริ่มค่อยๆทำแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้ทุกคนเหมือนมาแล้วมาพักเหมือนอยู่กับบ้านของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
รองรับได้กี่คน
ถ้าเป็นในส่วนของห้องพักอะค่ะเราจะมีทั้งหมด10ห้อง
ค่ะ
ก็รองรับได้ประมาณ20ถึงประมาณ25คน30
อืม ถึง
ก็ไม่เยอะ
อ๋อ
คนใช่
เล็ก
ก็ดูแลได้ง่ายๆ
เล็กๆใช่
สบาย
เราอยากให้เหมือนกับเน้นการบริการที่ดีแล้วก็ลูกค้ามาเราดูแลทุกคนได้ทั่วถึง
ๆอืม
ๆค่ะแล้วในเรื่องของห้องพักนี่มันมีกี่แบบกี่สไตล์คะ
ต้อง ห้องพักเนี่ยเราจะมีเป็น2แบบค่ะมันก็จะเป็นprivate
ค่ะ
cottage ก็คือจะเป็นห้องพักที่เป็นเตียงเดี่ยวแล้วก็มีที่จอดรถที่อยู่ข้างๆเลย
อืม ค่ะ
ค่ะกับอีกแบบหนึ่งก็คือสำหรับ
อืม
Family ซึ่งมาเป็นครอบครัวเป็นเตียงคู่ค่ะแล้วก็เราจะมีที่เป็น connecting room ก็คือสามารถที่เปิดเข้าหากันได้
อื
ก็จะเหมาะกับมาที่เป็นครอบครัวสามารถที่จะแบบเดินเข้าหากันได้
ม
อยู่กันสักสี่คน
2 ห้องใช
อ
ห้าคน่
ค่ะใช่
ืม
แล้วราคาเริ่มต้นแพงไหม
ราคาเริ่มต้นเหรอคะจะบอกว่าอยู่ที่690 บาทรวมอาหารเช้า
ได้ข่าวว่าเต็มตลอด
อืม
ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่ให้การตอบรับรีสอร์ทเล็กๆอย่างดีอะค่ะ
ค่ะ
อ่า
ก็ช่วงนี้ก็มีจองไปถึงเดือนหน้าแล้ว
เดี๋ยวดีและเดี๋ยวขออนุญาตดูห้องเนาะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมห้องนะคะ
ครับ
เอาล่ะเรามาชมห้องมี
สวยจัง
แข
แขกรับเชิญพิเศษค่ะน้องทะเล
กรับเชิญพิเศษค่ะน้องทะเลพาเรามาชมด้วยนะคะ
สวยจังสวยจังนั่นน่ะ
ด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นภาพวาดจะเป็นเด็กจิตรกรรมจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะมาวาดภาพให้แต่ละห้องก็จะมีภาพวาดที่ไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกันเล
แต่
ค่ะ
ยสวย
สวยจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะเชิญค่
สวย
ค่ะ
ะนี่คือห้องพักนะคะในส่วนของห้องพักที่เป็น private cottage
อ๋อเป็น private cottage ก็จะมีห้องน้ำแยกต่างหากมีเตียงอย่างใหญ่นะคะแล้วก็มองไปเห็นวิวข้างนอกด้วย
ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าเมื่อกี้เห็นแล้วมีที่จอดรถส่วนตัว
ใช่ค่ะ
จอดปุ๊บก็เดินเข้ามาเลยสะดวกสบายมากๆนะคะห้องราคาเท่าไหร่คะ
ถูกต้องค่ะ 690 บาทพร้อมอาหารเช้าค่ะ
โอ้โห ราคาแบบดีมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วห้องก็เราจะเน้นให้เหมือนแบบอยู่สบาย
ใช่สะดวกสบายกว้างขวางค่ะ ก็คือมีห้องแบบที่พักอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 หลัง
ใช่ค่ะ 6 หลังใช่ที่เป็น private
แบบ private 6 หลัง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของที่เป็น family room ที่เป็นเตียงคู่ใช่ค่ะ
Family ค่ะ โอ้ ก็จะกว้างเนาะหรือขนาดห้องเท่ากัน
ขนาดห้องเท่ากันค่ะห้องตรงนี้ค่ะสามารถที่จะเปิดเข้าหากันได้
อ่า อ๋อ
อ๋อ
เปิดไป
เดี๋ยวก้อยแบบ
ค่ะก็คือคิดราคาต่อห้องถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
690กับ690สองห้องติดกันได้โอ้มันสบายตรงนี้แหละมันก็จะกว้างเลยได้ถึงสองห้องนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องนั่นนะ สองห้อง ในราคา 1,280 พร้อมอาหารเช้าที่สุด
โอ้ยมีตุ๊กตาด้วยมีตุ๊กตาหม
ใช่ค่ะมีน้องหมีคอยต้อนรับด้วย
ี มีน้องหมีคอยต้อนรับเหมือนน้องทะเลมาคอยต้อนรับไหมคะ
เหมือนไหมคะ
อืมโอเค
นี่แหละค่ะคือเจ้าของ
ตัวจริง
ตัวจริงนะคะ
ค่ะ
ที่มาของ
ใช่ค่ะ
I AM Cottage
I am Cottage
ใช่
คุณแม่สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
อันนี้คือชุดประจำชาติเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ค่ะ
เกิดที่นี่ใช่ไหมครับแต่คุณพ่อคุณแม่เราก็เป็นคนลาวซ่งอยู่แล้ว
อยู่ที่นี่ ค่ะ
อาชีพเดิมทำอะไรครับ
ก็ตอนแรกอาชีพ
ทำนา
ตอนนั้นทำนาทำไร่
ทำงาน
อ๋อทำนาทำไร่
ค่ะ
ก็เปลี่ยนอาชีพจากนาเป็นนากุ้งแล้วตอนนี้ แล้วชุดนี้จะแต่งต่อเมื่อมีงานประจำปี
จ้ะ
ผมนี่ทำยากไหมครับ
ก็ทำนาเนี่ยก็ไม่ยาก
ก็เนี่ยแหละค่ะที่เห็นเป็นชุดวัฒนธรรมไทยทรงดำหรือที่เราเรียกว่าลาวโซ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ที่ จังหวัดนครปฐมกำแพงแสนเนี่ยค่ะใช่
บางเลน บางเลนเนี่ยจะอยู่เยอะมาก ดูห้องแล้วก็น่าพัก
น่ารักเล็ก
ราคาก็ถูกด้ว
ขอบคุณมากค่ะ
ๆใช่
ย
ค่ะถ้าเรามาพักที่เนี่ยค่ะเราจะสามารถไปเดินทางไปเที่ยวตรงไหนได้บ้างคะใกล้
ที่นี่ใช่ไหมคะเราก็จะมีที่ใกล้ๆก็อาจจะเป็น ครามฟาร์มสเตย์
ๆค่ะ
ค่ะลูกเป็ดขี้เหร่ที่เป็นฟาร์มที่จะให้เด็กๆเข้าไปเรียนรู้
อ๋
อื
นะคะแล้วก็
อ
ม
หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีเป็นพวกเหมือนกับตลาดน้ำทุ่งวัวแดงหรือจะเข้าไปในเมืองไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์ที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่
อื มอืม
อืม
ได้
อ่า
ท่านผู้ชมสนใจและอยากจะมาพักที่นี่ติดต่อได้ยังไง
สามารถโทรมาได้นะคะสำหรับการสำรองห้องพักที่เบอร์ 0818312815 แล้วก็เบอร์
ค่ะ
0963631556
มีเว็บเบิบให้ดูไหม
มีเว็บไซต์ค่ะ www.iamcottage.com นะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้เลยค่ะ
ครับ
อา
วันนี้เนี่ยโรงแรมเล็กแต่ใจใหญ่
ใช
นะครับให้ gift voucher เรา
่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เราจะให้ gift voucher นะคะจำนวน 5 รางวัลสำหรับผู้ที่ร่วมกับรายการนี้ค่ะ
5 รางวัลหลังจากจบรายการก็โทรมาที่เบอร์นี้กันแล้วกันนะ
ค่ะ
ได้เลย
ค่
ครับ
ค่
ะวัน
ขอบ
ะ
นี้ขอบคุณมาก
คุณคร
ขอบคุณเช่นกันั
ค่ะ
บ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ